สวัสดีครับ ผมสุรทัศน์กองปัญญา
สวัสดีครับ ผมภูวดลศรีสารคามครับ
สวัสดีครับ ผมกฤษฎากรกุตุปหาสครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมของโรงภาพยนตร์ในยุคดิจิทัลนะครับ ส่วนนวัตกรรมที่เราเลือกนะครับ ก็จะเป็น Movieverse นะครับ เป็นโรงภาพยนตร์โลกเสมือน และประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ทั้งในโลก ทั้งในโลกออนไลน์ และในโรงนะครับ เพื่อดึงดูดลูกค้ายุคใหม่นะครับ รูปแบบนวัตกรรมนะครับ อย่างแรกนะครับ หนึ่ง ดูหนังผ่านแว่น วี อาร์ เสมือนอยู่ในโรงหนังจริงนะครับ สอง ระบบ เอ ไอ ที่แนะนำหนังตามความชอบของลูกค้านะครับ สาม ลูกค้าอาจจะสามารถเลือกตอนจบหรือมีส่วนร่วมกับหนังได้ครับ ทั้งหมดนี้สามารถนำไปใช้เพื่อกระตุ้นยอดขาย ให้มีส่วนที่สนุกและสนใจในโรงภาพยนตร์มากขึ้นนะครับ
สำหรับ Business Model Canvas ของเรานะครับ หนึ่งนะครับ Customer Segment นะครับ เป็นผู้ที่ชอบชื่นชอบภาพภาพยนตร์นะครับ กลุ่มคนหลักที่มาดูภาพยนตร์เป็นประจำนะครับ เช่น ครอบครัวครับผม คู่รักเพื่อนฝูงครับ นักศึกษา นักเรียน และนักท่องเที่ยวครับผม สองนะครับ Value Proposition ครับ ประสบการณ์การได้รับภาพยนตร์คุณภาพสูงครับผม มีที่นั่งสะดวกสบายครับ หลากหลายครับ ระบบจองตั๋วออนไลน์ที่สะดวกสบายครับ ช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายครับผม ราคาพิเศษครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้สูงอายุครับผม สาม Channel ครับ โรงภาพยนตร์ช่องทางหลักในการให้บริการครับผม แอปพลิเคชันนะครับสำหรับตรวจสอบรอบฉาย จองตั๋วชำระเงินนะครับ แล้วก็ดูโปรโมชั่นครับผม เอ่อโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะเป็น Facebook ครับ Instagram TikTok สำหรับการประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามลูกค้าครับผม
สี่นะครับผม Customer Relationship การบริการตัวเองซื้อตั๋ว การจองตั๋วออนไลน์ บริการส่วนบุคคล พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ พนักงานดูแลความเรียบร้อยในโรง โปรแกรมสมาชิก บัตรสมาชิกสะสมแต้มนะครับ ห้า Revenue Stream รายได้จากการขายตั๋วภาพยนตร์ แหล่งรายได้หลัก รายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่ม ป๊อปคอร์น น้ำอัดลม ขนมต่างๆนะครับ รายได้จากสินค้าที่ระลึกสินค้าลิขสิทธิ์จากภาพยนตร์นะครับ หกนะครับ Key Resource อาคารและสถานที่ โรงภาพยนตร์ ห้องฉาย ล็อบบี้ ห้องน้ำ ที่จอดรถ บุคลากรก็เป็นพนักงานบริการลูกค้าครับ
ต่อไปนะครับเป็น เจ็ด นะครับ Key Activity นะครับ การฉายภาพยนตร์ การขายบัตร อาหารและเครื่องดื่ม ดูแลรักษาความสะอาดสถานที่ การบริหารจัดการพนักงานนะครับ และก็การโฆษณาจัดการโปรโมชั่นภาพยนตร์ การดูแลสื่อโซเชียล ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า และคอยตอบคำถามนะครับ แปด นะครับ ก็จะเป็น Key Partner นะครับ Partner ของเราก็จะเป็นค่ายภาพยนตร์นะครับ หรือผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์ แล้วก็จะเป็นศูนย์การค้านะครับ หรือเจ้าของพื้นที่ บริษัทเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ในการที่จะมาจัดโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็จะเป็นผู้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่ เก้า นะครับ Cost Structure นะครับ ต้นทุนลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ ต้นทุนหลักขึ้นอยู่กับความนิยมนะครับ ต้นทุนพื้นที่และการบำรุงรักษา อย่างเช่น ค่าเช่าโรงนะครับ ค่าไฟ ค่าน้ำ และก็ค่าซ่อมบำรุงนะครับ ต่อไปเป็นต้นทุนบุคลากรนะครับ เช่นเงินเดือนพนักงานและสวัสดิการนะครับ ต่อไปเป็นต้นทุนการตลาดและการโฆษณานะครับ จะมีค่าประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของภาพยนตร์นะครับ และโรงภาพยนตร์นะครับ เพื่อเกิดยอดขายเพิ่มขึ้นครับ ทางเราก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ